And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Talking Angel สองอ้ายเอ้ยสดชื่นจังเลย แต่เอ๊ะอุ๊ปวดห้องน้ำจัง ขอเข้าห้องน้ำหน่อย โอ้ดูสิแองเจิลของเราต้องเข้าห้องน้ำแล้วค่ะอึ๊บเอ้ยอย่ามองฉันนะอึ๊บเอ้ยอึ๊บเอ้ย อ้ายขอยังชั่วหน่อย โอ้โห แองเจิลเข้าห้องน้ำตัวเหม็นมากเลยค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำให้กับแองเจิลของเรานะคะ โอ้ my god ฟันทำไมอื้อหือดำขนาดนี้ มีเศษอาหารเต็มไปหมดเลย เราจะต้องแปรงฟันนี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บอื้อหือฟันสะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้โห ดูสิ มีแปรงสีฟันที่หลากหลายมีรสชาติทองคำงั้นหรอ ขอใช้หน่อยก็แล้วกัน จึ๊บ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 อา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  เอาละค่ะ แปรงฟันทองคำเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ดูเหมือนว่าจะมีแปรงฟันนี้เรนโบว์ขอใช้หน่อยก็แล้วกันอาอาโอ้โห ดูสิ สีเรนโบว์ยาสีฟันเรนโบว์สวยมากๆแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นรสเปปเปอร์มินต์ด้วยนะคะ ชึบจึ๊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 บเย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาล่ะ หลังจากที่เราแปรงฟันให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องพาแองเจิลมาอาบน้ำกันนะคะ ฟูดเป่าฟองสบู่ดีกว่า โอ้โห <laughs> อันนี้อะไรอะฟองสบู่ โอ้โห กาแล็กซี่ น่ารักมากๆ ดูสิ แองเจิลของเราหายไปแล้ว ตอนนี้เราจะต้องฟอกสบู่ให้กับเธอก่อน ท้องฟ้าสดใสแล้วค่ะ อาบน้ำ นี่ล้างร่างกาย ว้าว แองเจิลของเราน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีฟองสบู่หลายรูปแบบ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ my god อันนี้ฟองสบู่แบบเรนโบว์ โอ้โห น่ารักมาก สีใสลุ้งมาเลยทีเดียว แองเจิลดูท่าทางจะชอบมากๆเลยนะคะ มาหลังจากที่เราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแองเจิลไปหาอะไรกินดีกว่า แต่ตอนนี้ขอล้างฟองสบู่ก่อนนะคะ จึ๊บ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 เย้ปูดอ้าวฟองสบู่ <laughs> ตีน้ำเล่น ตีน้ำเล่น จึ๊บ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  <laughs> แองเจิลน่ารักมากๆเลยค่ะอ้าวแต่ก่อนที่จะพาแองเจิลไปหาอะไรกินนั้นเราจะต้องแต่งตัวให้กับเธอก่อนค่ะ อันดับแรกเราจะต้องนี่ แปรงขน แปรงขนแองเจิลอื เย้ โอ้โห แปรงขนแองเจิลเรียบร้อยแล้ว ดูสิ เธอจะหิวนะคะเนี่ย แต่ว่าเราจะต้องแต่งหน้านิดนึงก่อน เอาอะไรดีนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือที่ปัดขนตานะคะ แต่ดูเหมือนว่าถ้าเรา โอ้โห ใช้ที่ปัดขนตาสีฟ้าเราจะต้องเสียไปหนึ่งร้อยเหรียญ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้สำหรับซื้อเสื้อผ้าดีกว่าค่ะ ฮึบ นี่ สีขาว โอ้ สีขาวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาเป็นสีนี้ก็แล้วกัน นี่เลย สีดำอันนี้ ดูสว่างขึ้นมาแล้วนะคะ เปลือกตาดูสดใส ต่อไปเราก็จะทาที่อายไลเนอร์ อันไหนดีล่ะ นี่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  เรียบร้อย สีชมพูสวยมาก ชึบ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  ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ อายไลเนอร์ อายแชโดว์ทาเรียบร้อยแล้ว ดูสิแองเจิลของเรา ดูมีสีสันเปล่งปลั่งมีออร่าแล้ว นี่ หลังจากที่เราแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพาแองเจิลไปเปลี่ยนเสื้อผ้า โอ้โห ดูแอคท่า หืม น่ารักมากๆ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนทรงผมกันก่อนดีกว่า อันนี้เป็นผมอะไรเอ่ย อ๋อ ผมสั้น เราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง เราเปลี่ยนได้นะคะ โอ้ <laughs> อันนี้น่ารักจังเลย มีหลายสี มีหลายทรงด้วย แต่ว่าเราจะต้องให้เขาปลดล็อกก่อนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนขอเลือกเป็นทรงนี้ก็แล้วกัน ดูสีนิดนึง เอาสีอะไรดีนี่ อันนี้สีบรอนซ์น่ารักมากๆ สีชมพูว้าว ดูแองเจิลของเราสิ พอเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ สีสันแบบสดใสเหมาะกับใบหน้ามากๆ เราสามารถเปลี่ยนเป็นผมสั้นได้ ผมยาวก็ได้ พี่ฝนขอเลือกเป็นผมยาวก็แล้วกันค่ะ ว้าว หิวแล้วว่ะ แต่ก่อนที่จะไปกินอาหารนะคะ ขอเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึง โอ้ย ชุดนี้น่ารักมากๆเลย ว้าว โอ้โห แองเจิลของเรามีลวดลายด้วย เป็นลายเสือ โอ้โห น่ารักมาก ดูท่าทางเธอจะชอบใจมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อย มีหลายชุดเหมือนกัน เอาล่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว พาแองเจิลไปกินข้าวกันดีกว่า มาแล้ว โอ้โห อาหารเยอะมาก มีซีเรียลด้วย อุ้ย ตรงนี้มีร้านขายของ ในตู้เย็นเนี่ยนะ <laughs> โอ้โห ยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ปลดล็อกเราจะต้องแบบไป travel ไปเที่ยวก่อนเนาะ อันนี้เราสามารถใช้ได้หรือเปล่าเอ่ย มีอะไรให้เราใช้บ้าง อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ ว้าว มีอะไรบ้าง มีแอปเปิล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองปั่นแอปเปิลดูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น มะนาว เอ๊ะ มีน้ำผลไม้เท่านี้หรอ อันนี้น้ำส้ม เอาเป็นแอปเปิลกับน้ำส้มปั่นรวมกันดีกว่า โอเค ตรงไหนเอ่ย อ๋อ มีให้เราเลือกด้านล่างนี้ นี่ไง หยิบแอปเปิลใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็มะนาว นี่ปั่นแล้ว ออกมาเป็นน้ำแอปเปิลผสมมะนาว ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดหน่อย เอาแองเจิลกินเลยจ้ะ อืม อร่อย <laughs> แองเจิลหัวโตมาก อุ้ย ค่อยๆฟีบลงด้วยดูดิ น่ารักจังเลย อุ้ย ซีเรียลเหรอ กินทั้งชามเลย โอ้ my god อุ้ยดูเหมือนว่าแองเจิลของเรายังไม่อิ่มนะคะ เอาอะไรดีเอ่ย คุกกี้ก็แล้วกัน งำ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 เฮ้ย อะไรอะ ปลดล็อก โอ้ my god ว้าว เราสามารถปลดล็อกคัพเค้กมาได้นะคะ ดูสิ แองเจิลแบบหอมชื่นใจ อืม อ้ายหอมอร่อยแน่นอน ว้าว ดูเหมือนว่าเราจะต้องออกเดินทางแล้วค่ะ ต้องพาแองเจิลนะคะ ไปทำคัพเค้กแสนอร่อย <laughs> เลอออกมานะเออ <laughs> น่ารักมาก อุ้ย เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ สงสัยเขาจะอิ่มนะคะ นี่ไง เราจะต้องพาแองเจิลออกไปทำคัพเค้ก มาแล้ว สูตรคัพเค้กในวันนี้ เราจะใส่อะไรดีนะ อันนี้อะไรเอ่ย ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ มาแล้ว คัพเค้กวันนี้เราจะทำสตรอเบอรี่นะจ๊ะ ชุบ ใส่ลงไป ผสมเลย คน จุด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  เย้ <laughs> เลอะเทอะมาก แล้วก็นำตัวเค้กเข้าไปอบ ในอุณหภูมิที่เหมาะสม จึ๊บ จึ๊บ เย้ เสร็จแล้วจ้า หลังจากที่เราได้ตัวคัพเค้กมาแล้ว แน่นอนว่าเราจะต้องนำไปตกแต่ง จึ๊บ ใส่วิปปิ้งครีม แล้วก็ นี่คืออะไรอะ เอามาทาสีได้เลยเหรอ จริงเหรอ มันจะต้องผสมไม่ใช่เหรอ โอเค ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ ตอนนี้เราจะต้องใส่ท็อปปิ้งลงไปนะคะ ฮึบ นี่ โรยลงไปเยอะๆ เกล็ดน้ำตาล จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แล้วก็ใส่น้องหมี มีอะไรอีก ประกายดวงดาว เรียบร้อยแล้ว แองเจิล ชิมเลยจ้า <laughs> คัพเค้กชิ้นแรกที่แองเจิลจะได้กิน ชึบ อ้ำอ้ำ อืม อ้ำอืมอืมเอ้ย ดูท่าทาง เออ <laughs> โอ้ อุตส่าห์ได้มาทำคัพเค้กครั้งแรก แองเจิลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทดลองทำกันใหม่ดีกว่าค่ะ เอาล่ะ หลังจากที่เราออกท่องเที่ยวไปทั่วเมืองแล้วก็มาทำคัพเค้กเรียบร้อยแล้ว พาแองเจิลเข้านอนกันดีกว่า แต่ตอนนี้ต้องแปรงฟันก่อนนะจ๊ะ ฮึบ โอ้โห เศษอาหารเต็มไปหมดเลย จึ๊บ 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 เย่ เสร็จแล้วไปนอนกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะดูเหมือนว่าตรงกระจกเขามีอะไรให้เราเล่นด้วยนะ โอ้ดูสิ มีภาพระบายสี เอาล่ะเดี๋ยวขอดูสีก่อนนี่เลยเชอรี่ ระบายลงไป มา เดี๋ยวตอนนี้ขอระบายสีให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะทรึบ มาเหลือสีสุดท้ายสีเขียวอันนี้ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ว้าว เราได้ตั๋วไปท่องเที่ยวใหม่มาด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอพาแองเจิลไปนอนก่อนดีกว่า โอ้โห ล่าเริงน่าดู เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ของพี่ฝนสนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอพาแองเจิลนอนก่อนจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า